เรื่องของบุคคลที่ไปเกี่ยวข้องกับแก๊งสแกมเมอร์ท่านผู้ชมฮะ จะเป็นหนึ่งในเจ็ดหรือว่าเจ็ดนักการเมืองหรือยังไงก็แล้วแต่นะครับและอยู่ๆมันก็มีข่าวมานะครับตั้งแต่เมื่อวานว่าเหมือนกับเอ๊ะตกลงท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังคุณวรภัคธัญญาวงศ์เนี่ยนะฮะท่านเป็นประธานตรวจสอบเส้นทางสแกมเมอร์หรือว่าเส้นทางการเงินหรืออะไรยังไงหรือเปล่า แล้วอยู่ๆเนี่ยนะครับ ก็ปรากฏว่าไอ้ตรงนั้นไม่ชัดเจน
อืม
นะแต่วันนี้ข่าวแพร่สะพัดไปเกี่ยวกับชื่อของคุณวรภัคธัญญาวงศ์นะครับ ว่า ไปถูกเชื่อมโยงกับ หนึ่งในเจ็ดนักการเมืองที่ไปเอี่ยวกับสแกมเมอร์อะไรหรือไม่ยังไงนะครับแล้ววันนี้เนี่ยที่ทำเนียบ หลังจาก ที่ทำเนียบนักข่าวก็เจอคุณวรภัคก็พยายามจะเข้าไปสัมภาษณ์นะครับ คุณวรภัคก็ไม่ได้ปักหลักให้สัมภาษณ์ บอกว่าเดี๋ยวจะแถลงรายละเอียดเรื่องนี้นะครับให้ทราบ
ถามจากท่านเหมือนกันขออนุญาต
นี่ฮะท่านผู้ชมฮะ
ขอบคุณค่ะ
แต่ก็ไม่ได้บอกว่าจะแถลงเมื่อไหร่ยังไง
สัปดาห์นี้ นะคะเพราะว่ามีหลายคนอยากจะ
นะครับ บอกแต่เพียงว่า
ถามจากท่าน
จะแถลงรายละเอียดภายในสัปดาห์นี้
อืม อืม
ภายในสัปดาห์นี้นี่ท่านผู้ชมฮะลองฟังตัวนี้ชัดๆเดี๋ยวลองดูนะฮะ
รอสอบถามจากท่านเหมือนภายในสัปดาห์นี้ท่านจะแถลงอย่างเป็นทางการเลยใช่ไหมคะเพราะว่ามีหลายคนอยากจะรอสอบถามจากท่านเหมือนกันขออนุญาต ขอบคุณค่ะภายในสัปดาห์นี้ท่านจะแถลงอย่างเป็นทางการเลยใช่ไหมคะเพราะว่ามีหลายคนอยากจะรอสอบถาม
นี่ท่านผู้ชมฮะ เออ พอพอเจ้าตัวมีทีท่าแบบนี้เนี่ยหลายคนก็เลยไปเอ๊ะ เออ มันต้องไปเตรียมเอกสารชี้แจงแถลงหรือว่าเรื่องนี้มันมีมันมีมูล
อืม
เอ่อหรือยังไงวันนี้ถามท่านนายกรัฐมนตรีหลังจากที่ประชุมครม.ท่านนายกก็ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับกรณีของคุณวรภัคนะฮะลองฟังเสียงนายกว่าเฉพาะกรณีของคุณวรภัคเนี่ยท่านจะตอบยังไงหรือว่าท่านจะช่วยชี้แจงยังไงนะฮะ
ครับ อืม
อเมริกาก็มา
ตอนนี้หลายหลายประเทศเนี่ยเขาตรวจสอบเรื่องเส้นเงินของ Prince Group ตองของเราเองในไทยนี่จะมีการ
ครับเราก็ตรวจสอบครับมีเบาะแสตรงไหนเข้ามาก็ตรวจสอบ วันนี้ทางท่านทูต อเมริกาก็มาพบแล้วก็มาหารือเรื่องความร่วมมือ ในการ ไล่ ตรวจจับพวกสแกมเมอร์นะครับซึ่งท่านทูตก็บอกว่า เดี๋ยวพอกลับจากเอเปกเนี่ยก็จะมี specialist นะครับมา แสวงหาความร่วมมือ ในการป้องกันเรื่องพวกนี้ด้วยกัน
ได้คุยเจาะจงไปถึง Prince Group ด้วยไหมคะ
บอร์ดส่วนบอร์ดเนี่ยไอ้เรื่องเรื่องคอรมอไม่เกี่ยว ไอ้ตรงนี้ คนที่ทำหน้าที่ก็คือคณะกรรมการ
ท่านนายกครับมีการพูดคุยกับท่านวรภัคไหมครับที่มีชื่อ
ผมได้ให้ท่าน ทำ เรื่องชี้แจงมาว่าพอมันมีข่าวแบบนี้ซึ่งท่านก็บอกว่าท่านก็จะชี้แจง ใน Facebook ของท่าน แล้วท่านก็จะชี้แจงสื่อมวลชนแถลงข่าว นะแล้วผมก็บอกไหนๆทำอย่างนี้ก็ทำ เรื่องชี้แจงให้นายกรัฐมนตรีได้รับทราบด้วยเป็นลายลักษณ์อักษร
ท่านนายกไม่กังวลไหมครับเพราะว่าคนในครม.หลายคนก็ถูกไปเชื่อมโยงมันอาจจะกระทบถึงเรื่องเสถียรภาพรัฐบาลด้วย
ถ้าคนไหนทำผิดเราก็ต้องดำเนินการตามนั้นนะครับ
เมื่อวานมีรายงานว่าท่านเอกนิติตั้งท่านวรภัคเป็นประธาน
ไม่มีครับเนี่ย
ไม่มีใช่ไหมครับ
ไม่มีครับช่วยเวลาบอกไม่มีช่วยรายงานข่าวว่าไม่มีด้วยนะครับ ไม่เคยมีไม่เคยคิดว่าว่าจะมีฮะก็มีผมเป็นประธานแล้วก็คณะทำงาน ในแต่ละส่วนก็มีท่านถ้าในด้านการเงินก็ท่านเอกนิติถ้าในด้านการสืบสวนสอบสวนก็ท่านรัฐมนตรียุติธรรมท่านรุตพลนะครับ ส่วนที่เป็นตำรวจผมเป็นประธานเอง
ตอนนี้หลาย
นี่ครับท่านผู้ชมฮะอันนี้ช่วงหลังเนี่ยเป็นเรื่องของคุณวรภัครัฐมนตรีช่วยคลังล้วนๆที่นักข่าวถามท่านนายกนะฮะว่าคุณวรภัคเนี่ยไปมีชื่อถูกเชื่อมโยงว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับเครือข่ายสแกมเมอร์หรือไม่ยังไงท่านนายกก็ไม่ได้ปฏิเสธเพียงแต่บอกว่าผมให้คุณวรภัคชี้แจงซึ่งคุณวรภัคบอกว่าเดี๋ยวจะไปชี้แจงเองผ่านทาง
อืม
Facebook หรือว่าจะจัดแถลงข่าวซึ่งผมก็บอกว่า ถ้าจะทำแบบนั้นเนี่ยให้ทำหนังสือชี้แจงเป็นลายลักษณ์อักษรมาที่นายกด้วย
อืม
นายกตอบแบบนี้
อืม
มันยิ่งทำให้เออมันยิ่งน่าสงสัย
ใช่
นะครับนักข่าวก็ถามว่าที่มีกระแสข่าวว่าตั้งคุณวรภัคเป็นประธานตรวจสอบเส้นทางการทางการเงินสีเทาเนี่ยของเครือข่ายสแกมเมอร์อันนี้จริงหรือไม่นายกบอกไม่มีนะเวลาที่ผมบอกไม่มีเนี่ยพวกคุณช่วยรายงานข่าวด้วยว่ามันไม่ไม่มีไม่เคยมี นะไม่เคยคิดว่าจะมีด้วยซ้ำไป
อืม
ก็คือไม่ไม่ได้แต่งตั้งคุณวรภัคเป็นประธานตรวจสอบฉะนั้นเนี่ยที่มีข่าวว่าแต่งตั้งคุณวรภัคแล้วแล้วก็มีบางเพจไปล้อเออแต่งตั้งคนที่เกี่ยวข้องกับสแกมเมอร์มาตรวจสอบเรื่องเงินสีเทา
อืม
ไม่มีนะฮะ ฉะนั้นทีนี้ก็ต้องรอว่าคุณวรภัค จะชี้แจงจะแถลงข่าวเรื่องนี้เนี่ยเมื่อไหร่
ใช่แต่พอพอวันนี้คุณวรภัคไม่ตอบคำถามเรื่องนี้นะ
เออ
แล้วเดินเลี่ยงไปเนี่ย เออมันไม่ใช่ภาพบวกกับคุณวรภัคอะ
ถูกต้องถูกต้อง
ไม่ใช่ภาพบวกคุณวรภัค
เออ มัน อาการไม่ดีอะ
เออใช่
อย่างเงี้ยอาการไม่ดี
มันอาการไม่ดี
นะฮะ เอออันนี้น่าสนใจ
อืม
ภายในสัปดาห์นี้จะแถลงข่าวหรือไม่นะฮะเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะฮะเป็นเรื่องใหญ่เกินกว่าที่คุณวรภัคเนี่ยจะมา จะไปโพสต์ชี้แจง
ใช่
ใช่ไหมฮะ มันต้องแถลงข่าว แล้วก็ต้องเปิดโอกาสให้ นักข่าวเนี่ยสื่อมวลชนเนี่ยซักถาม
อืม
ใช่ไหมเอ่ออย่าไปอย่าไปชี้แจงผ่านทางโซเชียลนะฮะ แม้ว่าจะเป็นจะเป็นคลิปก็เถอะ
อืม
มันควรจะมาแบบโอเคสดๆเลย
ใช่
ให้นักข่าวได้ซักถาม
ใช่
นะฮะ วันนี้มีข่าวจากพ่อค้าขายไก่ปิ้งคนหนึ่งท่านผู้ชมฮะเป็นข่าวค่อนข้างจะฮือฮาพอสมควรเพราะว่า พ่อค้าขายไก่ปิ้งคนนี้นะครับ ตามข่าวบอกว่าถูกทางเทศบาลนครปากเกร็ดนนทบุรีนะครับส่งหนังสือเรียกเก็บค่าปรับ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท นะครับ หนังสือเนี่ยนะฮะส่งถึงผู้ประกอบการรายย่อยในพื้นที่ปากเกร็ดนนทบุรีให้ไปเสียค่าปรับตามพรบสาธารณสุขนะครับ โดยพบว่ามีผู้ประกอบการรายย่อยบางรายถูกเรียกค่าปรับตั้งแต่ เก้าหมื่น ก็มีนะครับไปจนถึงแสนห้าท่านผู้ชมฮะ ก็สร้างความตกตะลึงให้กับผู้ประกอบการที่ได้รับหนังสือเรียกเก็บค่าปรับเป็นอย่างมากนะครับบ่ายสามโมงวันนี้ผู้สื่อข่าวไปพูดคุยกับคุณธวัชชัยเทพสุทิน อายุ ยี่สิบห้า ปีเป็นพ่อค้าไก่ปิ้งนะครับอยู่ที่ปากเกร็ด ซึ่งถูกทางเทศบาลนครเนี่ยนะครับส่งหนังสือแจ้งให้ไปชำระค่าปรับ หนึ่งแสนห้าหมื่น และ เก้าพัน บาทนะครับนายธวัชชัยเนี่ยบอกว่าหลายเดือนก่อนมีเจ้าหน้าที่เทศบาลลงพื้นที่มาตรวจสอบที่บ้านพักของเขา จากนั้นก็สอบถามข้อมูลว่าประกอบอาชีพอะไรทำมานานแล้วหรือยังก็ชี้แจงไปว่าก็ประกอบอาชีพขายหมูปิ้งไก่ปิ้งใช้พื้นที่บริเวณหน้าบ้านเป็นที่ล้างภาชนะส่วนหมูกับไก่จะรับแบบสำเร็จรูปมาเสียบไม้แล้วก็นำไปแช่ไว้ในตู้แช่อาหารเพื่อเตรียมขายแค่นั้น โดยขายหมูปิ้งและไก่ปิ้งมานานสี่ปีแล้วแต่ละวันก็จะได้กำไรอยู่ที่ประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย บาทนะวันละนะฮะ
อืม
ฉลองครบรอบ ห้า ปี Top News
เพื่อตอบแทนน้ำใจแฟนข่าว เชิญทุกท่านนะคะมาร่วมเป็น Top Fan Top Member เพื่อสนับสนุนให้เราได้นำเสนอความจริงสู่สังคมต่อไปค่ะ
สมัครสมาชิก Top Fan Top Member เพียงปีละ ห้าพัน บาท รับกระเป๋าเดินทางและ Member Card พร้อมรับสิทธิประโยชน์ระดับท็อปตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สินค้า Top News ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ทัวร์กับ Top News ลุ้นจับรางวัล หก ครั้งต่อปี
ลุ้นรับทองคำแท่ง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด รางวัล
และ voucher ทัวร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ รางวัล
รวมมูลค่ากว่า ห้า ล้านบาท
สอบถามข้อมูลโทร ศูนย์ สอง สี่ แปด หนึ่ง ห้า หก เจ็ด เจ็ด หรือ ไลน์ แอท Top Shopping พิเศษโปรโมชั่นถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด ซื้อ member ทุก สอง ใบ รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์